สวัสดีครับ บริษัท RANET จำกัด สำหรับใน อี พี ที่ หนึ่ง เราได้พูดถึงการตั้งค่าหมายเลขเครือข่ายหรือ ไอ พี Management กันไปแล้วนะครับ อี พี ที่ สอง นี้เราจะพาทุกๆท่านมาตั้งค่า DNS และ NTP Server เพื่อให้การอัปเดตเป็นไปอย่างถูกต้อง หลายท่านมีประเด็นเกี่ยวกับการอัปเดต อัปเดตแล้วติดปัญหา หรือแม้แต่การตั้ง NTP Server แล้ว แต่เวลาก็ยังไม่ตรง ใน อี พี ที่ สอง นี้ผมจะแนะนำวิธีการทั้งหมดในส่วนนี้ครับ ซึ่งในขณะนี้เราเชื่อมต่อบล็อก พี เอ สองสองศูนย์ เข้ากับระบบเครือข่ายของเราเรียบร้อยแล้ว เช่นเดิมนะครับ เราตั้งค่าผ่าน Web Management ก็เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาสำหรับบล็อก สองสองศูนย์ ของผมจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อยจุดสองร้อย ล็อกอินปกติเลยนะครับ ผ่านหน้าแดชบอร์ดแล้วเราก็ไปที่ Device Setup Service คลิกที่ Edit จะมีอยู่ สอง แท็บให้เราตั้งค่า Primary DNS Server นะครับ ซึ่งสามารถจะตั้งค่าได้ตาม DNS ของเรา อย่าง DNS ของผมจะเป็น สองศูนย์สองจุดหนึ่งเจ็ดสามจุดสองศูนย์แปดจุดหนึ่ง สำหรับ Secondary นะครับ สองเจ็ดจุดหนึ่งสามหนึ่งจุดหนึ่งสี่เจ็ดจุดแปด สำหรับ NTP ตั้งได้ สอง ส่วนเช่นกันนะครับ Primary ผมจะตั้งของสถาบันมาตรวัดวิทยา time หนึ่ง จุด nimt ดอท or ดอท th ส่วนของ Secondary นะครับ ผมจะใช้ของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือนะครับ time ดอท navy ดอท mi ดอท th กดโอเคครับ เราจะเห็นว่าส่วนของ DNS Server แล้วก็ NTP เนี่ยถูกเปลี่ยนแล้วนะครับ แต่ว่าตัวอุปกรณ์ยังไม่ได้นำมาใช้งานนะครับ เราจะต้องกด commit แล้วกด commit อีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากนี้ให้เรารอนะครับสำหรับการตั้งค่า DNS เราสามารถจะใช้ของ Cloudflare หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Google ก็ได้นะครับ แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด แต่ผมเลือกเอา DNS ตัวที่อยู่ใกล้ผมมากที่สุดก็จะเห็นดังในคลิปนี้ เพราะฉะนั้นเราสามารถจะเลือก DNS ที่เหมาะกับตัวเราได้นะครับ ตอนนี้บล็อก สองสองศูนย์ นำเอาค่าที่เราตั้งไปใช้งานแล้วนะครับ แต่ว่าให้เราสังเกตกลับไปที่หน้าแดชบอร์ด เราจะเห็นว่าเวลาเนี่ยยังไม่ตรงกับเวลาของเครื่องเลยใช่ไหมครับ ความจริงแล้วคือตรงแล้วเพียงแต่ว่าภูมิภาคของตัวบล็อก สองสองศูนย์ เนี่ยไม่ได้ถูกตั้งค่าให้เป็นประเทศไทยเท่านั้นเอง วิธีการตั้งนะครับ ไปที่ Device มาที่ Setup Management ในส่วนของ General Setting ให้เราคลิก Edit เราจะเห็นว่า Time Zone ตอนนี้ของเราอยู่ที่ ยู เอส Pacific ให้เราเลือกเอเชียบางกอก แล้วกดโอเค แล้วอย่าลืมนะครับ ต้องกด Commit ด้วย Commit อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนนี้ใช้เวลาประมาณ สอง นาทีนะครับ กด close แล้วให้เราลองกลับไปที่หน้าแดชบอร์ดอีกครั้งหนึ่ง เราจะเห็นว่าเวลาของบล็อก สองสองศูนย์ ตอนนี้ตรงกับเวลาของเครื่องคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีในการตั้งค่า DNS และ NTP Server ฝากติดตามวิดีโอชุดการใช้งาน Palo Alto พี เอ สองสองศูนย์ ใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ